อ่ะมาถึงอีกหนึ่งเรื่องกันบ้างครับ หลายคนที่กำลังติดตามอยู่นะฮะปกติแล้วชอบไปซื้อผลมงผลไม้ที่ไหนฮะ
ตลาดค่ะพี่บอลถ้าแถวบ้านก็อาจจะใกล้ๆสี่มุมเมืองเนาะหรือถ้าอยากได้แบบคุณภาพดีแบบว่าขึ้นหิ้งนิดนึงก็อาจจะต้องไปอตก
อืม อืม อตก
ใช
หลายค่นที่ชื่นชอบนะฮะไม่ว่าจะเป็นผลไม้นะครับ ถ้าเกิดหน้านี้หลายคนก็ต้องบอกว่าอันดับหนึ่งยกให้กับทุเรียน
อ่ะ
ชอบมาก
สีทองทองเหลืองเหลืองคือแบบกลิ่นหอมยั่วยวนใจ
อือ นี่นะฮะให้คุณผู้ชมดูก่อนหนึ่งเรื่องสำคัญเลยนะฮะที่ตลาดสี่มุมเมืองเนี่ยเขาบอกว่ากำลังน่าสนใจมากๆครับเขามีงานทุเรียน EXPO สองพันยี่สิบสี่ ด้วยโอ้โหให้ดูก่อนเดี๋ยวต้องมีพอเสร็จรายการปุ๊บเนี่ยขับไปก่อนเลยหมอนทองก้านยาวต้องมาแล้วล่ะ
ขับรถไปก่อนได้ไหม ตอนเที่ยงนี้ได้ไหมคะพี่บอล <laughs> ใช่
<laughs> นะฝ่าไปเลยเพราะต้องบอกว่ามีกิจกรรมต่างๆนะครับเป็นทุเรียน EXPO เพื่อผลักดันการท่องเที่ยวด้วยนะฮะแล้วก็เป็นการสนับสนุนผู้ประกอบการในการทำให้มีตลาดตรงนี้มาให้เราได้ไปช้อปปิ้งแล้วก็ได้ทุเรียนอร่อยๆกันโดยวันนี้ฮะมีแขกรับเชิญของเราด้วยใช่ไหมฮะที่จะมาพูดคุยกัน
ใช่ค่ะวันนี้นะคะเราไปพบกับแขกรับเชิญค่ะคุณอภิวัฒน์สุขพันธ์นะคะผู้อำนวยการสายงานบริหารพื้นที่ตลาดสี่มุมเมืองซึ่งก็เป็นหนึ่งในผู้จัดทุเรียน
ครับ อืม
EXPO สองพันยี่สิบสี่ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่กีรทั้งสองท่านครับคุณบอลคุณยานัทนะครับผมเดี่ยว
ค่
ครับ
นะครับเรียกเดี่ยวก็ได้นะฮะ
ะ
ครับขออนุญาตเรียกคุณเดี่ยวนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการสายงานบริหารพื้นที่ตลาดสี่มุมเมืองเมื่อกี้นี้เปิดให้คุณผู้ชมได้ชมไปแล้วด้วยกับทุเรียน
ครับ ครับผม
EXPO นี่ สองพันยี่สิบสี่ เพื่อผลักดันการท่องเที่ยวไทยด้วยต้องถามก่อนเลยว่าความตั้งใจแล้วก็จุดเริ่มต้นของงานนี้ทุเรียน EXPO สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยมันเริ่มต้นได้ยังไงครับท่านครับ
ก็ต้องเรียนทั้งสองท่านแล้วก็ท่านผู้ชมผู้ฟังนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยตลาดสี่มุมเมืองของเราเนี่ยคือตลาดกลางค้าส่งสินค้าเกษตรนะครับ
ค่ะ
ผมผมขอเล่าย้อนกลับไปนิดเดียวหน้าที่ของของตลาดสี่มุมเมืองนี่คือเราเป็นจุดรวบรวมสินค้า
ครับ
ผลผลิตทางการเกษตรจากทั่วประเทศนะครับมาอยู่ที่ตลาดนะครับแล้วเราก็กระจายสินค้าเนี่ยสู่ผู้บริโภคนะครับเพราะฉะนั้นเราเป็นตัวกลางนะครับ
อืม
เราอายุครบสี่สิบปีเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ
ครับ
ตลอดสามสิบกว่าปีที่ผ่านมาเราก็ค้าขายกันรูปแบบตลาดปกตินะครับแต่ว่า สามสี่ ปีย้อนหลังเนี่ยเรามีการปรับรูปแบบเราเรียก ชื่อเราว่าตลาดสี่มุมเมืองยุคใหม่นะครับยุคใหม่เนี่ยเราก็ปรับโฉมใหม่หมดเลยทั้งอาคารสถานที่ทั้งการบริหารจัดการทั้งการนำเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาใช้ในตลาดมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตลาดเนี่ยจะไม่ใช่ตลาดเหมือนที่ทุกท่านอาจจะมีภาพจำในอดีตละนะครับ
อืม
ค่ะ
ตลาดก็จะเป็นตลาดรูปแบบสมัยใหม่นะครับซึ่งถ้าเกิดหลายท่านไม่เคยเข้ามาเนี่ยก็อาจอยากจะขอเรียนเชิญเข้ามา
ครับ
ภาพจำในตลาดของท่านอาจจะเปลี่ยนไปนะครับอันนี้คือจุดเริ่มต้นนะครับอันนี้วิธีคิดของการจัดงานครั้งนี้คือว่าเรามีสินค้าอยู่ในตลาดนี้เยอะมากวันหนึ่งอ่ะมีสินค้าเข้ามาในตลาดเราประมาณวันละ
อืม
แปดพัน ตัน นะครับก็ผมให้ข้อมูลย่อยๆคือว่าเป็นผักสักประมาณ
อืม
หกพัน ผลไม้ประมาณ
ครับ
สองพัน นะครับในสองพัน
อืม
นั้นน่ะ มีทุเรียนอยู่สองร้อยตัน
โอ้โฮ
ค่ะ
นะครับประกอบกับเทรนด์ของการท่องเที่ยวเนี่ยในเรื่องของ
ครับ
การกินในเรื่องของการ สุขภาพในเรื่องของผลไม้เนี่ยเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับเราก็คิดว่าจุดนี้เราน่าจะส่งมอบผลิตภัณฑ์ที่
ครับ
มีความหลากหลายมีคุณภาพเนี่ยให้ถึงมือผู้บริโภคได้ใกล้ขึ้น แล้วเราก็มีจุดแข็งของเราคือเราอยู่ใกล้กรุงเทพมากเราอยู่ห่างจากสนามบินดอนเมืองแค่ห้านาทีนะครับบนพหลพหลโยธินนะครับ
อืม แป๊บเดียวเองอืม
เราก็เลยอยากเชิญชวน กลุ่มลูกค้าที่ อาจจะเป็นทุเรียน lover อาจจะเป็นคนที่ชื่นชอบท่องเที่ยว
อืม
ระยะสั้นท่องเที่ยวเชิงวิถีเกษตรนะครับเข้ามาสัมผัสประสบการณ์ใหม่คือการเที่ยวตลาดครั้งนี้นะครับอันนี้ก็คือวิธี จุดเริ่มต้นของการจัดงานทุเรียนเอ็กซ์โปครั้งนี้ครับ
นี่นะฮะสำหรับคนรักทุเรียนโดยตรง
อืม ค่ะทุเรียน lover นะคะ
อืม
แล้วอย่างเรื่องของแนวความคิดค่ะในการที่จะเปลี่ยนอย่างที่คุณเดี่ยวได้บอกไปว่าคืออยากจะเปลี่ยนตลาดเนี่ยให้มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวโดยใช้ผลไม้จูงใจเนี่ยมีแนวความคิดเริ่มมาจากตรงไหนคะ
คือ อยากเราเรามีความคิดว่าเราอ่ะไม่ใช่ตลาด
อืม ครับ
นะครับเราคือเมืองหนึ่งเมือง
อืม
นะครับในหนึ่งเมืองเนี่ยมันมีวิถีการค้าวิถีชีวิตวิถีของสินค้าการไหลของสินค้าเนี่ยเยอะมากหลากหลายมากประกอบกับเราคิดว่าเราอ่ะอยู่
อ๋อ
ใกล้กรุงเทพไม่ไกลมาก
อืม
เราสามารถ กำหนดรูทในการท่องเที่ยว one day trip ในการเดินชิป
อืม
ชิมอาหารชิมสินค้าชิมผลไม้หรืออาจจะเป็นอาหารประเภทอื่นๆเนี่ยในหนึ่งวันหรือครึ่งวันสั้นๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ประกอบกับ เรามีสินค้ากว่าพันชนิด ในตลาดนะครับที่สามารถแบบเดินกินได้ทั้งวันนะครับก็เลยอยากจะ
อืม
ส่งเสริมในส่วนของการท่องเที่ยวเข้ามาเป็นกลุ่มกลุ่มใหม่ที่เราไม่เคยไม่เคยทำเรื่องนี้มาก่อนนะครับ
นี่นะฮะก็ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวใกล้กทมด้วยนะฮะถือว่าตลาดสี่มุมเมืองเนี่ยเป็นเมืองเมืองหนึ่งเลยให้มาเที่ยวมาดูวิถีชีวิตกันแล้วส่วนของคุณภาพของเรื่องของทุเรียนก็ต้องบอกว่าถ้านึกถึงทุเรียนเนี่ยบางคนก็จะมุ่งหน้าไปที่ตลาดสี่มุมเมืองเลยเพราะฉะนั้นตอกย้ำเรื่องของคุณภาพของทุเรียนที่ตลาดสี่มุมเมืองเนี่ยมันมีความโดดเด่นและก็มีความพิเศษกว่าที่อื่นยังไงอะครับ
คือต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับทุเรียนเนี่ยถ้าเรานึกถึงทุเรียนจริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะ อาจจะนึกว่าทุเรียนก็มีหมอนทองชะนีที่ดังๆใช่ไหมฮะแต่จริงๆแล้วทุเรียนในไทยเนี่ยมีหลากหลายสายพันธุ์มาก
อืม ครับ ครับ
ปีนี้ที่เราจัดทุเรียน EXPO เราพยายามจะ รวบรวมทุเรียนจากทั่วประเทศนะครับให้
ค่ะ
อ๋อ
มากที่สุดสายพันธุ์มากที่สุดใน สามสี่ วันที่ผ่านมาเนี่ยเราสามารถ เอาเอาชนิดหรือว่าพันธุ์ของทุเรียนเนี่ยเข้ามาในตลาดเพื่อให้คนที่ไม่เคยทานมาทานผมยกตัวอย่างนะครับ หมอนทองชะนีนี่เรารู้อยู่แล้วก้านยาวนะครับ
รู้จักกันอยู่แล้วอ่าครับ
พวงมณี
อืม
กระจิบกระดุมปลาละอูอาจจะอาจจะยากขึ้นมาหน่อยหลงลับแลหลินลับแล
อ่า อ่า
ภูเขาไฟ
ค่ะ
ทองย้อยฉัตรกำปั้นทองกบสุวรรณเหล่านี้ครับ
อันนี้เริ่มยากแล้ว
อืมอานี่เริ่ม
เป็นทุเรียนพันธุ์หา
อันนี้
เริ่มไม่คุ้นชินนะคะ
ยากๆใช่
อืมอันนี้เริ่มยากแล้วเออ
แล้วก็อยากให้ทุกคนที่ไม่เคยชิมมาลองชิมดูเพราะว่าแต่ละพันธุ์เนี่ยจะมีเสน่ห์จะมีลักษณะของพันธุ์ที่แตกต่างกันไป
ไม่เคยชิมอืม อื
ค่ะ
นะครับ
มนี่แหละส่วนที่หลายๆคนคุ้นชินแล้วอย่างอย่างที่บอกว่าอย่างหมอนทองพวงมณีกระจิบป่าละอูเนี่ยอันนี้เคยชิมแล้วส่วนที่ยากๆเนี่ยความพิเศษมันเป็นยังไงอะครับที่ที่ยังอาจจะยังไม่เคยชิมอะฮะที่ต้องไปหาชิมที่เนี่ย
ครับคือความยากของการหาชิมคือมันมีน้อยนะครับแล้วก็
ครับ
อืม
แหล่งผลิตจะอยู่บางบางแหล่งเท่านั้นนะครับแล้วก็ไม่ได้หากินง่ายๆ
อืม
ค่ะ
ว่าว่ากันว่าปีนี้นะครับช่วงนี้นะครับมีตังก็กินทุเรียนไม่ได้นะซื้อทองได้แต่กินทุเรียนไม่ได้เพราะทุเรียนเนี่ยพวกเราเนี่ยที่ผมเรียนมาเนี่ยหายากมากนะครับ
ครับ โอ้ หายาก อืม อืมเพราะฉะนั้นต้องต้องปะรีบไปกันนิดนึงเพราะว่าเป็นของหายากที่ตลาดสี่มุมเมืองด้วย
ค่ะ และทีนี้ค่ะคุณเดี่ยวคะอยากจะทราบนะคะว่าภายในงานเนี่ยมันมีอะไรบ้างและผลตอบรับของผู้ที่เป็นทุเรียน lover เนี่ยเขารู้สึกยังไงกับการจัดทุเรียน EXPO ในครั้งนี้บ้างคะ
ครับ
ครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทางทางสื่อมวลชนทุกช่องทางเลยนะครับทั้งทั้งทั้งทาง อินฟลูเอนเซอร์เองทั้งทางแบบ ทั่วไปเองช่วยกระจายข่าวมากเราเราเริ่มงานตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ
ครับ
ณวันนี้ก็ครึ่งทางละเราจะจบสุดสัปดาห์นี้นะครับวันที่ยี่สิบหกก็คือวันนี้วันพรุ่งนี้และมะรืนอีกสามวันนะครับ
อื
ค่ะ
ม
ตลอดสามวันที่ผ่านมาเนี่ยได้รับการตอบรับดีมากนะครับกลุ่มลูกค้ากลุ่มผู้บริโภคที่ไม่เคยเดินตลาดเลยอย่างที่ผมเรียนนะครับก็มาเดินตลาดเราเห็นคนที่เป็น นักท่องเที่ยวเยอะมากที่เป็นต่างชาตินะครับมากันเองมากับเป็นกรุ๊ปทัวร์มามาเดินเลือกนะครับ
ครับ อืม
เยอะมากผลตอบรับถือว่าดีมากนะครับแล้วก็ในงานเนี่ยเรามี โปรโมชั่นหลากหลายมากนะครับเบื้องต้นเลยเรามีกิจกรรมนะครับในเรื่องของการแข่งปลอกทุเรียนแข่งกิน
อืม
อืม
ทุเรียนสอนเคาะทุเรียนอันนี้มีมีอยู่ตลอดทั้งงานนะครับ
ค่ะ
แล้วก็โปรโมชั่นของตลาดเองเนี่ยเราเราก็จัดโปรโมชั่นก็คือถ้าท่าน
อืม อืม
ซื้อทุเรียนก็ห้าร้อยบาทแล้วก็มีคูปองเงินสดห้าสิบบาทสำหรับใช้ในการซื้อครั้งต่อไปอันนี้คือตลาดนะครับ
ค่ะ
ส่วนใน
อืม
ในส่วนของ ผู้ที่ซื้อไปขายต่อค้าส่งเนี่ยเราก็มีโปรโมชั่นหลากหลายมากนะครับอันนี้ผมอาจจะไล่เรียงไม่หมดอะเนาะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นซื้อครบเท่านี้ลดกี่เปอร์เซ็นต์ซื้อครบ
อืม ครับ
สามพัน ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วแต่ร้านค้านี้หลากหลายมากสำหรับคนที่ซื้อไปขายต่อนะครับ
ค่ะ
สำหรับคนที่มาช็อปมาชามาชิมหรือนักท่องเที่ยวนะครับ มีโปรโมชั่นทุกวันนะครับสลับหมุนเวียนกันไปนะครับก็ผมยกตัวอย่างเช่นทุเรียนพูละห้าบาท
ครับ อืม
นะครับ
โอ
อืม
อันนี้เราจัดมาได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากนะครับแต่ว่าวันหนึ่งอาจจะมีสิทธิ์แค่แบบสามร้อยถึงสี่ร้อยสิทธิ์นะครับก็
้
ค่ะ
คือรองรองรับได้สี่
อืม
สามร้อยถึงสี่ร้อยท่านนะครับเรามีทุเรียนลูกละเก้าสิบเก้าบาท
อืม
นะครับ
อืม
อืมถูกมาก
ซึ่งในวันนี้วันพรุ่งนี้หรือมะรืนก็จะมีทุกๆบ่ายสองของทุกวันนะครับจะมีทุเรียนลูกละเก้าสิบเก้าบาท
ค่ะ
นะครับก็
โอ้ ไปทันสิเราไปทัน
คือ
เริ่ม
พอดี <laughs> ส่วนรายการแล้วเรื่องต้องรีบไป
ใช่ เดี๋ยวไปรอคิวไว้เลยค่ะ
ทุเรียนลูกละเก้าสิบเก้าบาทอ้าวแล้วมีโปรอะไรอีกครับท่าน
ครับแล้วก็โปรโมชั่นในในส่วนของอการไอ้เก้าสิบเก้าบาทนี่จะมีจะมีจำกัดเหมือนกันนะครับหมายความว่าไม่ได้มีตลอดนะครับต้องเรียนทาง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 ผู้ชมผู้ฟังด้วยนะครับเพราะว่า
อ๋อ อ่า
ค่ะ
สองวันที่ผ่านมาโหมารอคิวกันแล้วก็พลาดไปอย่างเงี้ยฮะก็สำหรับวันนี้บ่ายสองนี่ยังมีอยู่นะครับบ่ายสองเราจะเริ่มเราจะเริ่มตั้งแถวคิวนะครับแล้วก็
ครับ
หมดก็คือหมดนะครับสองร้อยสิบเหมือนกันครับ
อ๋อมีสองร้อยสิทธิ์ครับ
ค่ะ
คนให้ความสนใจเยอะไหมฮะทุเรียนลูกละเก้าสิบเก้าบาทเนี่ยครับ
เยอะมากครับเยอะมากครับผมผมขอนิดนึงครับเมื่อกี้ลืมลืมพูดไปเมื่อวานเนี่ยเราก็มีนอกจากทุเรียนลูกเก้าสิบเก้าบาทก็มีข้าวเหนียวทุเรียนด้วยนะครับ
ครับ อ่า อ่า
ข้าวเหนียวทุเรียนซึ่งซึ่งทางลูกค้าของสี่มุมเมืองอ่ะแผงค้าครับก็ทำทำเพื่อแจกเลยนะครับไม่ได้ขายเนี่ยพันชุดเมื่อวานแล้ว
อืม แจกฟรีโอ้
อืม
ก็ได้รับผลตอบรับ ผมแจกพันชุดภายในสี่นาที
ค่ะ
หมดเกลี้ยงเลย
เข้าแถว ครับคนก็ได้รับความสนใจจากจากคนเยอะมากครับ
อืม นี่นะฮะก็เป็นโปรโมชั่นดีๆที่ทางผู้จัดงานนะฮะท่านผู้อำนวยการสายงานบริหารพื้นที่นะฮะมาแนะนำกันความสำเร็จที่เกิดขึ้นต้องบอกว่างานนี้สำเร็จมากๆเลยถามถึงกิจกรรมต่อไปในอนาคตดีกว่าว่ามีเตรียมไว้บ้างไหมฮะกับกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นต่อไปหลังจากทุเรียน EXPO สองพันยี่สิบสี่ ครับ
ครับคือจริงๆแล้วทุเรียนเนี่ยเป็นเป็น เป็นราชาของผลไม้เนาะ King of Fruit ที่เราคุยกันนะครับก็อยากให้เป็นจุดเริ่มต้นของของของผู้บริโภคที่ได้
ครับ
เริ่มต้นที่ทุเรียนนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยผลไม้ไทยเนี่ยเรามีตลอดทั้งปีเลยสิบสองเดือนนะครับ
ครับ อืม
เราคิดว่าเราจะขยายผลไปส่วนของผลไม้อื่นๆนะครับในตลาดไม่ว่าจะเป็นมะม่วง
อืม ครับ
ส้ม เงาะมังคุดลองกองตามฤดูกาลหรือก็สิน ผลไม้ที่เราอาจจะหลงลืมกันไปในอดีต
อืม
นะครับลำไยเราก็เป็นลำไยที่ผลิตได้เยอะมากมะขามหวาน
ครับ อืม
ช่วงนี้กระท้อนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถัดไปหน่อยก็จะเป็นมะม่วงซึ่งก็จะเป็นฤดูกาลข้าวเหนียวมะม่วง
อืม โอ้โห
นะครับอันนี้เราอยากจะเราอยากให้ทุกผลไม้ คนไทยได้กิน
ครับ
นะครับ
แล้วก็ได้กินแบบของดีๆของมีคุณภาพด้วยนี่
ค่ะ ทีนี้ค่ะอยากจะให้คุณเดี่ยวค่ะ เชิญชวนคนมาร่วมงานกันหน่อยว่า เพราะว่าวันที่ สิบหก นี้เป็นวันสุดท้ายแล้วเนาะอยากจะให้ประชาชนในกรุงเทพหรือว่าถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย
อืมทันมาได้มาได้อืม
บินมาเลยนะบินมาได้นะอยู่ใกล้ดอนเมืองใช่ค่ะ
มาลงดอนเมือง <laughs> เชิญเลยฮะ
ครับก็อย่างนี้ครับสำหรับท่าน ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับที่สุดสัปดาห์นี้ยังไม่มีโปรแกรมนะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับเราตลาดสี่มุมเมืองนะครับอยู่ใกล้สนามบินดอนเมืองแค่ห้านาทีนะครับแล้วเราก็เดินทางง่ายมากนะครับขับมา
ครับ ง่ายมาก
มุ่งหน้าออกทางทิศเหนือเราอยู่ซ้ายมือนะครับติดถนนเลยนะครับมีที่จอดรถสะดวกสบายนะครับแล้วก็เราอยากจะส่งประสบการณ์ดีๆนะครับในเรื่องของการสินค้าดีที่มีคุณภาพนะครับให้ผู้บริโภคได้มาลองชิมกันนะครับสุดสัปดาห์นี้ถ้ายังไม่มีโปรแกรมอากาศดีมาก
อืม
สองสาม วันที่ผ่านมานะครับไม่ร้อนไม่ฝนก็นิดหน่อยนะครับก็
ครับ
ค่ะ
มาเดินเที่ยวตลาดเรามีตลาด ผลไม้ใหญ่ๆอยู่ห้าตลาดเชื่อมต่อกันภายใต้หลังคาเดียวนะครับไม่ใช่แค่มีทุเรียนนะครับก็มีทุกอย่างนะครับ
ครับ อืม
ก็ถ้าเกิดไม่มีโปรแกรมก็เชิญชวนนะครับทุกท่านพบกันที่ตลาดสี่มุมเมืองสุดสัปดาห์นี้ครับ
นี่นะฮะก็เชิญชวนคุณผู้ชมนะครับไปแวะเวียนช็อปชิมนะฮะของอร่อยมากมายเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนรักทุเรียน
ค่ะ คนรักทุเรียนค่ะ King of Fruit นะคะ และที่สำคัญชอบมาก
อืม
ๆ เลยพี่บอลที่เขามีวิธีการสอนเคาะทุเรียนด้วย
คือ เขาเป็นเปล่า
ยังไม่เป็นค่ะ
ต้องไปเรียนที่งานนี้
เดี๋ยวเอาเป็นว่าก่อนวันที่ ยี่สิบหก เดี๋ยวจะไปเลย
ต้องไปนะ <laughs> ไปดูซิเออวิธีการปอกทุเรียนต่างๆอย่างไรบ้างวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณมากๆครับคุณอภิวัฒน์สุขพันธ์นะฮะท่านผู้อำนวยการสายงานบริหารพื้นที่ตลาดสี่มุมเมืองนะฮะที่วันนี้มาให้ข้อมูลดีๆแล้วก็โปรโมชั่นดีๆกับรายการ
อืม
Better Future ครับขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับนี่นะฮะมีงานไปจนถึงวันไหนนะฮะ
ยี่สิบหกพฤษภาคมค่ะพี่บอลและอย่างที่บอกไปนะคะว่ามีทุเรียนที่ว่าเรียกได้ว่าหายากอะอย่างเช่น
อ่า อ่า
พันธุ์ที่ยานันไม่เคยได้ยินเลย กบสุวรรณอย่างเงี้ย
กบสุวรรณเออเป็นยังไง
เออทองลินจงภูเขาไฟศรีสะเกษคือเป็นพันธุ์หายาก
ต้องไปลองชิมด้วย
ใช
เมื่อ่กี้นะฮะคุณอภิวัฒน์บอกว่าแม้ว่ามีเงินก็ซื้อไม่ได้ซื้อไม่ได้จริงหมดเร็ว
ซื้อไม่ได้ ใช่และที่สำคัญใครที่อยากทานทุเรียนแบบว่าถูกๆ
เออ
ห้า บาท เก้าสิบเก้า บาท บ่ายสองนี้ค่ะ ไปต่อคิวด้วยกัน พี่บอลกับยานัทไปด้วยกันไหมอ่ะ
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวเสร็จรายการแล้วรีบไปเลยลูกละเก้าสิบเก้าบาทมีแค่สองร้อยสิทธิ์นะฮะย้ำเลยไปเจอกันที่ตลาดสี่มุมเมืองครับทุเรียน
โอเค ได้ค่ะ
EXPO นะฮะต้องบอกว่างานนี้ต้องบอกเลยว่ามีสินค้าอร่อยอร่อยเพียบเลยนะฮะนอกจากทุเรียนก็ยังมีผลไม้อื่นๆอีกไม่ใช่เฉพาะแต่ทุเรียนนะ
ค่ะใช่แล้วค่ะก็ไปกันได้นะคะ
อ่านะฮะ
ถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมค่ะ